ผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีนะครับพลังดวงของท่านในวันนี้นะครับการงานธุรกิจของท่านแม้จะมีปัญหาเข้ามานะครับที่ทำให้ท่านต้องรับมือต้องต้องแก้ไขต้องจัดการนะครับก็ทำให้ท่านนั้นสามารถรับมือได้ในทิศทางที่ดีนะครับก็เป็นปัญหาเดิมๆนะครับเก่าๆที่วนๆเวียนๆเข้ามาก็ทำให้ท่านนั้นจัดระบบระเบียบในการที่จะให้เกิดสู่สภาพคล่องนะครับรู้จักกระจายงานอย่างเหมาะสมวางแผนในทิศทางที่สมดุลนะครับก็ทำให้การงานธุรกิจของท่านนั้นเดินหน้าสู่เป้าหมายด้วยความสำเร็จได้รวดเร็วอย่างที่ปรารถนานะครับ ในเส้นทางการเงินในวันนี้ครับชาววันพฤหัสบดีนั้นการเงินก็หลั่งไหลเข้ามาจากความสำเร็จอย่างเหมาะสมอย่างคู่ควรนะครับความรู้ความสามารถของท่านนะครับศักยภาพการจัดการให้สู่ความสำเร็จแล้วก็ดึงดูดเข้ามานะครับบางคนก็มีเงินมากมายนะครับในการที่จะออกไปสร้างทานบุญบารมีอะไรเสริมสร้างบารมีของตนเองให้เกิดขึ้นนะครับแม้จะมีรายจ่ายหลักๆอยู่ก็ตามนะครับแต่ก็ไม่ได้สร้างปัญหาเดือดร้อนแต่ก็ระมัดระวังในเรื่องรายจ่ายบางสถานการณ์บางท่านเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นการจะใช้จะจ่ายอะไรก็ควรจะจัดสมดุลให้เหมาะสมนะครับ เพื่อที่จะจ่ายเงินไปแล้วไม่เสียประโยชน์หรือไม่เสียความรู้สึกนะครับก็อย่างเช่นในเรื่องของการช่วยเหลือเกื้อกูลผู้หนึ่งผู้ใดก็ตามนะครับเพราะฉะนั้นการจะช่วยเหลือใครก็อย่าเพิ่งรีบด่วนใจร้อนผลีผลามรีบจ่ายช่วยออกไปก็พิจารณาอย่างรอบคอบนะครับเพราะบางทีนั้นคนที่เข้ามาขอความช่วยเหลือในทางการเงินอาจจะมาสร้าง จินตนิยายให้ท่านได้ฟังอะไรก็ได้นะครับเพื่อให้ท่านเมตตาสงสารได้ด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นถ้าลักษณะนั้นนะครับท่านจ่ายเงินช่วยเหลือไปแล้วก็ไม่เกิดผลประโยชน์อะไรนะครับทำให้ท่านเสียความรู้สึกได้เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นไม่ควรที่จะใจร้อนควรพิจารณาอย่างถ่องแท้ก่อนที่จะช่วยใครก็เรียกว่าตู้ช่วยไปแล้วก็ถูกเป้าหมายในการที่จะจ่ายจ่ายเงินนั่นเองนะครับ ในเส้นทางของความรักความสัมพันธ์ในวันนี้จากวันพฤหัสบดีนะครับคนที่โสดนั้นบางคนก็อาจจะเจอเกิดเจอรักนะครับในสถานการณ์ของรักที่ไม่สมหวังสมปรารถนาทำให้บาดเจ็บกายใจมากนะครับก็จะอยู่ในช่วงของการดูแลกายใจให้สู่ความสมดุลนะครับหรือบางทีก็อาจจะเอาใจมาไปเรื่องของเป็นจิตอาสาใช้เวลากับการดูแล ช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อื่นหรือในเรื่องของการไปสร้างบุญสร้างทานบารมีทำจิตใจให้สงบยิ่งขึ้นนะครับก็เป็นการ เยียวยาจิตใจของตัวเอง ส่วนบางคนที่ไม่มีปัญหาอะไรนะครับคนโสดไม่เคยมีปัญหาในเรื่องของความรักวันนี้ก็อาจจะมีโอกาสนะครับที่บางทีมีการเดินทางที่อาจจะทำให้มีใครยื่นโอกาสดีๆที่จะมีความรักความสัมพันธ์เข้ามาได้ด้วยนะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในวันนี้นะครับความรักความสัมพันธ์ก็ได้รับการดูแลนะครับให้มีความสมดุลในความรักความสัมพันธ์อย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องแม้จะมีอุปสรรคปัญหาเข้ามา อย่าแบบใดก็ตามนะครับก็พร้อมที่จะดูแลให้เกิดความเหมาะสมเกิดความสมดุลในความรักความสัมพันธ์นะครับ ไพ่ใต้สำรับในวันนี้นะครับของชาววันพฤหัสบดีนะครับเดอะซันก็บ่งบอกถึงสถานการณ์ของการพัฒนาไปสู่การเติบโตรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับที่อะไรก็ตามที่ท่านบริหารบริจัดการนะครับก็จะสำเร็จลุล่วงไปสู่เป้าหมายดังที่หวังที่ปรารถนาซึ่งซึ่งจะนำมาความรุ่งเรืองความมั่งมีสีสุขนั่นเองนะครับที่ความเติบโตนี้จะใช้ดูแลทั้งตัวเองและครอบครัวให้มีความสุขสำราญเบิกบานใจนะครับเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันพฤหัสบดี เก้า หก หนึ่ง สอง หนึ่ง เก้า นะครับก็ขอให้ชาววันพฤหัสบดีมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่น